ครับต่อไปเราจะมาสาธิตการแล่วัวขาหลังนะฮะ เรามาเริ่มต้นด้วยการเอาเนื้อแดงออกก่อนนะครับ ต่อไปเป็นบาแหวกนะฮะ บาแหวกกับชายท้องนะครับจะอยู่ติดกัน ตัวนี้ก็บาแหวกนะครับ ตัวนี้เป็นชายท้องนะฮะ ต่อไปเรามาเอาสะโพกออกนะครับ แล้วเราก็มาเจาะตรงนี้นะฮะเพื่อที่จะได้เอาสะโพกออกนะครับ ครับต่อไปเราเอาสะโพกออกนะฮะ ครับต่อไปเราจะเอาเนื้อหมอนออกนะฮะ ครับต่อไปเราจะมาเอาแว่นตาออกนะครับจะอยู่ตรงระหว่างตรงกระดูกของสะโพกนะฮะ เพื่อที่จะไปทำเนื้อแดงนะครับ ครับต่อไปเราจะเอาปีกลูกมะพร้าวออกนะฮะ ว่าตัวนี้จะติดกับช่วงเอวนะครับ ครับต่อไปเราจะมาเอาทีโบนออกนะฮะ เพิ่มให้ ครับต่อไปเราจะมาแยกส่วนนะฮะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อลูกมะพร้าวนะครับตัวนี้จะเป็นพับนอก ตัวนี้จะเป็นเอวนะฮะ ครับหลังจากนั้นเราจะเลาะออกจากลูกมะพร้าวพับนอกออกก่อนนะฮะ ครับผมตัวนี้จะเป็นลูกมะพร้าวนะครับ แยกกับตัวนี้ตัวนี้เป็นพับนอกตัวนี้เป็นเอวนะครับ เดี๋ยวเรามาแยกกันเป็นส่วนๆนะฮะ ครับเรามาเอาลูกมะพร้าวออกก่อนนะครับ ครับต่อไปจะเป็นเอวนะฮะส่วนนี้จะเป็นเอวส่วนนี้จะเป็นพับนอกนะครับเราจะมาทำการตัดครึ่งกัน ครับต่อไปเรามาเอากระดูกออกนะฮะ แล้วก็เราจะมี น่องอยู่2แบบนะครับอันนี้คือจะเป็นน่องรอบนอก อันนี้เป็นน่องรอบข้างในนะครับเรามาแกะออกก่อน แล้วก็เราแยกชิ้นส่วนหมดแล้วนะครับของขาหลังเราจะมาดูกันนะครับว่ามีชิ้นส่วนอะไรบ้าง อันนี้นะครับจะเป็นเนื้อแดงที่เราต้องมาตัดแต่งเอาเนื้อแดงทำเป็นเนื้อบดนะครับ ตัวนี้เป็นแฟรงค์นะครับ ตัวนี้เป็นชายท้องนะฮะ ตัวนี้ลูกมะพร้าวนะครับ อันนี้เป็น bottom round นะฮะ อันนี้เป็น rump นะครับหรือว่าเอว ตัวนี้เป็นเนื้อสะโพกนะฮะหรือว่า top round ตัวนี้เป็น eye round นะครับหรือว่าเนื้อหมอน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเนื้อน่องนะครับที่เราบอกว่ามี2ก้อน ตัวนี้จะเป็นปีกลูกมะพร้าวนะฮะหรือว่า tip butt ตัวนี้จะเป็นทีโบนนะครับ ที่มีสันนอกสันในถ้าเวลาเราเลาะออกกระดูกออกนะฮะ ครับผมชิ้นส่วนขาหลังก็จะมีแค่นี้เองนะ